ชอบเวลาน้องปายร้องเพลงยุค เก้าสิบ นะคะทุกคน ร้องเพลงของแรปเตอร์นะ อาร์ เอส คือเสียงเพราะมากนะคะ เข้ากับ อ่า เสียงของน้องปายเลยนะ เพลงเพลงนี้นะคะ ค่ะ พลังความคิดถึงนะทุกคนห่างกันเมื่อไหร่คือคิดถึงนะคะ นี่พี่ไม่ห่างน้องเลยนะคะ พี่ไม่ยอมห่างน้องเลยนะคะ อืม กระซิบนะคะ กระซิบมีจับมือจับหัวนะคะทุกคน นะ เคียงข้างกันตลอดนะคะ ก็ชัดเจน อันนี้ดูเนื้อเพลง อันนี้จับเห็นไหม จับหัวน้องอย่างเอ็นดูนะคะ จับท้ายทอยน้องอย่างเอ็นดู อ่า แล้วก็เนี่ย แนบแนบแนบไหล่ชิดไหล่นะคะ ไหล่ชิดไหล่นะคะ อันนี้กระซิบพี่นะคะ อ่า อันนี้จับมือน้องนะคะ จับมือน้อง นี่จับมือจับแขน นะคะ จับเบานะ เขาจับปลายปลายโอริโอ นุกธนดลจับปลายปลายโอริโอคือจะจับอย่างเบามือแล้วก็จับอย่างทนุถนอมนะคะ อ่า นี้ เนี่ยจับหัวอย่างเอ็นดูนะคะ อ่า ทุกคนดูเอานะคะ ความฟินนะคะ อ่า คอนคู่เมื่อไหร่ทำให้เรามีความสุขเมื่อนั้น